วัสดีค่ะ ที่นี่โครงการน้ำใสวิลล์นะคะ พบกันอีกครั้งกับที่นี่เฟสที่ 4 นะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านนิคม วันนี้นะคะพี่ปังอยากพาทุกคนมาชมบ้าน บ้านหลังนี้เป็น type 2ห้องนอน 1 ห้องน้ำพร้อมกับฟังก์ชันใช้งานในบ้านที่จุใจนะคะ เรียกว่าทุกอย่างจัดเต็มเลยค่ะที่นี่พี่ปังพาชมค่ะ เชิญค่ะ เบรก บรรยากาศของห้องโถงของโครงการนี้เรียกว่าสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะคะ จากแบรนด์ Index Living Mall นะคะ ตัวนี้พี่ปังแถมให้เลยเป็น sofa bed นะคะ สามารถปรับนอนได้สบายๆเลยค่ะ อันนี้พี่ปังไม่ได้ปรับนะ เพราะว่าพี่ปังแบบตั้งโซฟาไว้ชิดนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะกลางแบบนี้นะคะ ของทุกอย่างที่วางในบ้านหลังนี้ เรียกว่าพี่ปังจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เนี่ยค่ะ ห้องโถงเห็นไหมคะบรรยากาศกว้างขวางสบายมากๆ แต่ไม่จบเท่านี้ค่ะ วันนี้พี่ปังจะพาทัวร์นะคะ ไปชมห้องนอนกันค่ะ โอเคต่อนะ บรรยากาศของห้องนอนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เตียง 5 ฟุตวางไว้ให้เรียบร้อย โซฟานะคะ เอ้ย ที่นอนนะคะขนาด 5 ฟุตพี่ปังแถมให้พับปูนะคะ กระทั่งโต๊ะเครื่องแป้ง gift set ทั้งหมดนี้พี่ปังมอบให้ลูกค้าเลย เรียกได้ว่าสะดวกสบายเข้ามา หิ้วกระเป๋าเข้ามาแบบฟินๆได้เลยค่ะ รับรองว่าทุกคนถูกอกถูกใจแน่ๆกับที่นี่ สไตล์ฟังก์ชันมูจิมินิมอลมากๆค่ะ ไปอีกห้องนอนถัดไปเลยค่ะ ก็พยายามโฟกัสเลนนี้แล้วกันเนาะนะมันมีของ อะไรค่ะ ห้องนอนห้องที่2นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ วางด้วยเตียง 5 ฟุต เป็นแบบไม่มีหัวเตียงนะคะทำให้บรรยากาศในห้องรู้สึกโปร่งสบาย แล้วก็มีความเป็น Japanese มากๆค่ะ นี่ค่ะชั้นวางหัวเตียงตกแต่งให้ผ้าม่านให้ทั้งหลังเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกอย่างนะคะ คัดสรรมาเพื่อลูกค้าทั้งหมดเลย ลูกค้าลองดูแค่ประตูนี้ก็สวยมากๆเลย พี่ปังพยายามทำทุกอย่างให้บ้านหลังนี้ดูมีความเป็นแบบฟังก์ชันที่ใช้งานแล้วก็มีความสุขสบายสีละมุนมากค่ะ ไม่จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพาไปชมต่อที่โซนห้องครัวค่ะ ห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ วางเตาแก๊สแบบฝังให้เรียบร้อยเลย ด้านล่างนะคะ ลูกค้าถังแก๊สวางเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่มีแบบถังแก๊สนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ ใส่แบบรุ่นอย่างดีให้เลยค่ะ สแตนเลสอย่างดีหนา ฟังก์ชันสวยๆแบบนี้พี่ปังจัดให้เลย ผนังนะคะ ตกแต่งไว้เพื่อไม่ให้เกิดความเปื้อนนะคะทำครัวโน่นนั่นนี่ ป้องกันการซักล้างทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าต่างมีแบบ ใส่เป็นแบบฟังก์ชันมีช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยเรียกว่าน่าชมทุกมุมมองจริงๆ ยังไม่หมดนะคะ พี่ปังมีเซอร์ไพรส์ มีห้องที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นห้องจัดกิจกรรม ออกกำลังกาย หรือว่าเป็นห้องรับแขกได้เช่นกัน มาชมอีกห้องหนึ่งเลยค่ะ อันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะ แต่ว่าขี้อวดไง เป็นคนขี้อวดค่ะ ยังไม่ได้เรียบร้อย แต่เรียกว่ากว้างมากๆนะคะ ไซส์3 คูณ 6 เมตรค่ะ จุใจแน่นอน อวดนิดเดียวพอ หลังนี้ยังไม่จบ ยังเหลือในฟังก์ชันสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือฟังก์ชันของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำพี่ปังตกแต่งเป็นโทนสีขาวทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าเป็นขาวแบบพรีเมียมนะคะ ลายกระเบื้องเป็นแบบ glitter นะคะ ฟังก์ชันตัวนี้พี่ปังใส่ไว้เป็นตัว rain shower ไม่ว่าลูกค้าจะอาบน้ำด้วยฝักบัวตัวเล็ก หรือว่าเป็นตัว rain shower แบบตัวใหญ่นะคะ มีกระทั่งพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ใช้เป็นแบรนด์อย่างดีเลยนะคะ แบรนด์ American Standard ค่ะ ตัวอ้วนๆนั่งสบายแน่นอนค่ะ ชั้นวางสบู่ ชั้นวางทุกอย่างติดตั้งให้เรียบร้อย ที่วางทิชชู่ใส่ให้เรียบร้อย มาดูที่เป็นอ่างล้างหน้านะคะ ติดตั้งด้วยแบรนด์ American Standard เลยค่ะ ก๊อกน้ำของคอตโต้อย่างดีเลยนะคะ เรียกได้ว่าพี่ปังใส่ใจทุกฟังก์ชันนะคะ ให้ลูกค้าได้อยู่บ้านอย่างสบายๆ มี ความสุขอะความสุขของทุกคนก็คือความสุขของพี่ปังนะคะ ทัวร์เลยค่ะ